วันนี้จะพาทุกคนไปดูหนึ่งวันของนักเรียนใน Queenstown ว่าตั้งแต่เช้ายันมืดเนี่ยทำอะไรบ้าง เอาแบบละเอียดเลยไหมจัดไป วันนี้ถือว่าสายนะสำหรับเตอร์เนาะเพราะว่าต้องไปต้องเริ่มเรียนแปดโมงเช้า สิ่งที่ต้องมีสำหรับนักเรียนที่มาเรียนที่ Queenstown คือแอป Transit อันนี้จะเป็นแอปสำหรับดูบัส มันก็จะบอกเลยว่าอีกสามนาทีจะมาถึงซึ่งตอนเนี้ยต้องรีบวิ่งแล้ว ถึงโรงเรียนของเราแล้วนะจ๊ะ at N C Good morning Good morning Lynn Good morning Teacher Tam ที่นี่นะคะก็จะเป็น feel แบบว่าเล่นเกมเนาะเพื่อให้ความสนุกเกิดขึ้น เพราะถ้าเราสนุกเราก็จะอยากเรียนจ้า
Yes.
แบบว่าเออจับคู่กับแบบ another country เนาะ Speak first think later ก็ที่เลือกมาเรียนที่โรงเรียนนี้เพราะว่าชอบสีโรงเรียน
Yeah.
<laughs> อันดับหนึ่งคือ เราเลือกมาเรียน Queenstown ที่นิวซีแลนด์เพราะว่าเราชอบธรรมชาติ แล้วที่นี่ธรรมชาติสวยมากแบบตาแตกแบบ landscape เกิดมาไม่เคยเห็น เขาที่มันแบบใหญ่แล้วมันอลังการขนาดนี้เมืองที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะเอ่อสะอาดปลอดภัย แล้วก็ใครที่ชอบความแบบสงบเนาะแบบพักผ่อนน่ะ
ใช่
ก็ที่นี่ก็ตอบโจทย์มากๆเลย เราก็เลือกมากับเอเจนซี่ของ
ใช่
I E C Abroad ซึ่งปัจจุบันเรามาอยู่ที่นี่ประมาณจะสองอาทิตย์แล้วเขาก็ยังดูแลเราอยู่นะคะก็
อืม
ต้องขอบคุณ I E C Abroad มากเลยนะคะ เรียกได้ว่าแต่เต้ยก็เลือกดูหลายที่มากเลยนะคะ
เออ
แต่ก็เลือกที่นี่เพราะว่าที่นี่ดูได้มาตรฐานแล้วก็ดูน่าเชื่อถือค่ะ ดูเป็นมืออาชีพแล้วก็เป็นมืออาชีพจริง ๆ